สวัสดีครับ วันนี้บ่าวอาฮีนิวจะพามาชมต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นบ่าวอาทีนิว อาฮีนิว ซึ่งเป็นช่องน้องใหม่ ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม ช่องบ่าวอาฮีนิวด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำงาน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้บ่าวอาฮีนิวจะพามาชมไม้มงคลชนิดนี้ก็คือ ต้น หยกมังกรกำแพงเมืองจีนนะครับ ซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า หยกนำโชค ซึ่งเป็นตระกูลเดียวกับกันกับ กระบองต้นกระบองเพชร หยกกำแพงเมืองจีนลักษณะเด่นของมันก็คือ จะมีต้นคดเคี้ยวไปมา เหมือนกำแพงเมืองจีน สวยไหมครับ การขยายพันธุ์ก็ใช้กิ่งปักชำลงดิน ไม่ต้องรดน้ำเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชม ต้นไม้ชนิดนี้กัน ต้นไม้ชนิดนี้ก็ เป็นของ บ่าวอาฮีเอง ที่ปลูกไว้สิบปีสวยงามมาก ซึ่งจะมี ลักษณะเด่นก็คือจะมี สองสีครับ มีสีเขียวมรกตกับสีขาวออกน้ำนม นี่ไงครับ สีขาวออกน้ำนม ต้นเดียวกันนะครับ สวยงามมากครับ ดูครับมาชม พร้อมกันครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูรายละเอียดของมันสวยจริงๆ ต้นไม้ หยกมังกรนี่ก็จะมีลักษณะ สวยมากเขียวมรกต มีลักษณะราคาค่อนข้างสูงหน่อย แต่จะปลูกง่าย แค่ การขยายวันพันธุ์ก็แค่ นำกิ่งมาปักชำลงดินนะครับ แล้วก็รดน้ำนิดหน่อย ก็ เดี๋ยวก็จะออกรากแล้วครับ ราคาก็ค่อนข้างสูงหน่อย เพราะว่ามัน ปลูกแล้วมัน เป็น สิริมงคล เป็นไม้นำโชค เนี่ยสวยไหมครับ สุดๆเลยครับ สวยจริงๆ ผมจะพาชมอีกรอบหนึ่ง เนี่ยดูใบครับ คดเคี้ยวไปมา เหมือนกำแพงเมืองจีน โลกต้นนี้มันก็มีสองสี นี่ครับ สีขาวน้ำนม เห็นไหมครับ สวยไหมครับ นี่ครับ สวยมาก ฝากกดไลค์กดต่อไอฮีด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วย สวัสดีครับ